เอาไปชิดครับไปชิดครับ เอาอาหารสิงโตที่หนึ่งนะครับผม
โอ้สิงโตผม
อาหารสิงโตนะครับพี่ชิดมามามาสายครับวันนี้มาสาย
มาสายมาสาย
ว่าไงครับแชมป์เราเป็นไงบ้างครับ
ซอยจุสุดยอดเลยครับ
ซอยจุสุดยอดนะครับปีนี้ครับ
แชมป์ทั้งปีเลยครับ
แชมป์ทั้งปีครับแชมป์ทั้งปีนะครับซอยจุครับ อ่าซุ้มเบียร์ช้างครับสนับสนุนโดยทางหลวงของพี่แม็กนะครับผมของพี่แม็กนะครับ นี่ก็เพตตี้สวยๆครับเพตตี้ของเบียร์ช้างนะครับผมสั่งตรงมาจากอเมริกาครับ อาจจะมีหนวดสักนิดหนึ่งครับแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพอมันมืดแล้วหนวดก็จะไม่มีครับ
มีมีย่างดีด้วยย่าง
ทีมโคราชทีมโคราชทีมโคราชแนะนำตัวนิดหนึ่ง
เดี๋ยวปีหน้าแบบนี้
แบบนี้
แบบนี้แบบนี้
แบบนี้
แบบนี้แบบนี้
เอากินนะไปกินนู่น
กูอาศัยเขาไปทั่ว
เอาแบบเป็นตัวเลย
เอาไหมเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวไปกินครับ
แดงแดงแดงเนี่ย
โอเคโอเคครับ
หยิบเลย
ลองดูครับ
หยิบเลยเหรออยากเป็นตัวอยู่นะเนี่ย
มึงอย่าลืมกุญแจนะปีนี้
กูกูยี่ว่าแตกกุญแจเฮ้ยยง
ห้ามลืมกุญแจนะห้ามลืมกุญแจ
ไอ้บ้าน
อ้าว
บัง
โอ้โห
ฮะ
กูกินไม่เป็น
ไม่ยากไม่ยาก
ท้องเสียเหี้ย
มึงจับมาแล้วก็ยัดกับปากโอ้โห
ไอ้บัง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 
เดี๋ยว
เรามาหาเชฟกระทะเหล็กแม่ค้าส้มตำนะครับ สั่งตรงมาจากแก่งคอชัยภูมิครับโอ้โห ตอนนี้มาแอบกินอยู่ครับเพื่อลาว่ามึงสองคนนี้อะ เฮ้ยเอาเลย
วอยลีหรือวอยเลนน่ะ
คุยกับไหน
พี่ลมพี่ลมพี่ลมคุยกับพี่ลม
อ๋อคือประมาณของเท่าคือประมาณอะไร นี่ไลฟ์สดนะนี่เขาไลฟ์สดอยู่เหมือนกันนะครับโอเคนะ เออ
ไปเซฟเอา อีกทีหนึ่ง ที่ที่ถามว่า